กราบหลวงปู่ครับ
คืนนี้เราจะมาพิจารณา ทำในวัน พระพุทธเจ้าจะเปิดโลก ในค่ำคืนราตรีนี้เนี่ย พระพุทธเจ้าท่านเปิดโลกว่าด้วยอะไรบ้าง สิ่งที่ฉันจะกล่าวจะบอกและเตือน ให้พระคุณเจ้าและโยมทั้งหลายได้พิจารณา ก็คือว่า ในขณะนี้เนี่ยโลกกำลังแปรปรวนและมีความวิปริต หนึ่งในนั้นในขณะนี้ก็จะเห็นได้ว่า ภูมิอากาศมีกำลังแปรปรวน ในความหนาวเย็นนี้หาใช่ว่าเป็นฤดู ที่ ปกติไม่ นั่นหมายถึงว่าความเย็นความหนาวเหล่านี้เนี่ยมันถึงบอกถึงความผิดปกติ ดังนั้น ไม่ว่าจะเป็นความหนาวเย็นจนเกินไปหนาวจนเกินไปร้อนจนเกินไปอย่างใดอย่างหนึ่ง ล้วนจะมีผล ต่อสุขภาพจิตทั้งนั้น นั้นสิ่งที่ฉันจะกล่าวนั้นหมายถึงว่า เป็นยุคที่ทำให้เกิด โรคภัยไข้เจ็บ หรือจะมีสิ่งแปลกปลอมมาจากนอกโลกบ้าง วิญญาณที่เรามองไม่เห็นบ้าง ที่ฉันเคยบอกกล่าวไปว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ตาม ที่เราจะรักษาเอาตัวรอดได้ นะนั่นก็คือชัยภูมิที่ตั้ง สองตัวบุคคล นะมีศรัทธามีสิ่งที่พึ่งเป็นสนะหรือเปล่า ในบุญวาสนา สาม เรียกว่าสัญลักษณ์ เราจะมาพิจารณาธรรมสามข้อตรงนี้คืออะไรบ้าง อันว่าชัยภูมิที่ตั้งนี้ นะที่เราอยู่ที่อยู่อาศัยนี้ เราได้เจริญมนต์เจริญภาวนาหรือเปล่า ประพฤติปฏิบัติหรือเปล่า นะ ตามสมควรกับฐานะตามสมควรกับศรัทธาวาสนาของเรา นะ อันที่สองในตัวบุคคลเนี่ย นะมี ศรัทธาตั้งมั่นหรือยัง นะ ต่อพระรัตนตรัย อันที่สามอันว่าสัญลักษณ์นี้หมายถึงตัวแทน หรือเครื่องเตือนสติ ตัวระลึกได้เช่นว่ามีภาวนา ตัวภาวนานี่แหละ ที่มันจะช่วยช่วยให้ดึงจิตเราอยู่กับสติอยู่กับกายอยู่กับลมหายใจ เรียกว่าจิตนั้นไม่ส่งออกไปภายนอก ไอ้ตัวจิตที่ส่งออกไปภายนอกนี่แหละ มันจะนำมาพึ่ง ซึ่ง นะ สิ่งที่ปลอมแปลงเข้ามา ในกายเช่นว่าเข้ามาทางลมหายใจ นะ ไอ้ตัวลมหายใจนี่แหละ นะ มันมีมลภาวะมันมลเป็นพิษ ปนเปื้อนอยู่ นั้นการที่เรานั้นมีภาวนากำกับไว้ นะ ถึงแม้เราจะพลั้งเผลอจากลมหายใจไปบ้างแต่องค์ภาวนานี่แหละเขาเรียกว่ามีครูบาอาจารย์ เมื่อเรามีภาวนาแล้วเนี่ยย่อมมีสติรู้อยู่ที่กาย นะรู้อยู่ที่จิตของเราอยู่ที่อารมณ์ของเราในปัจจุบัน แม้จิตมันจะเคลื่อนไปบ้าง นะแต่มันจะไปไม่ไกล นะในความเพลินนั้น ดังนั้นไอ้ความเพลินความสุขทั้งหลายนี้เรียกว่าตัวหลง นะคือเรื่องหลุมพราง นะของพญามาร ดังนั้นแล้วยุคนี้ให้จำไว้ว่านะบุคคลจะรอดปลอดภัยก็จะเป็นหมู่คณะ บุคคลจะล้มตายหายจาก นะก็เรียกว่าล้มตายหายจาก เกิดหายนะแล้วก็จะเป็นหมู่เป็นก้อน เป็นกลุ่มใหญ่ เช่นเป็นเมืองบ้างเป็นหมู่บ้านบ้าง เป็นรัฐบ้างเป็นเกาะบ้างเป็นแก่งบ้าง ดังนั้นแล้วสามสัญญานี้ นะ เขาเรียกว่าชัยภูมิที่ตั้งสถานที่อยู่อาศัย นะเป็นที่หลุมหลบภัย มีสนะ ที่พึ่งไหม สองบุคคลที่อยู่เนี่ย มีศรัทธามีศีลหรือเปล่า เพราะว่าบุคคลทั้งหลายจะเกิดวิบัติแห่งวิบากกรรมนี้ ก็จะเกิดจากกายวาจาและใจ นั่นก็ชื่อว่าบุคคลใดไม่พึงประพฤติปฏิบัติรักษากรรมบท หรือเรียกว่าศีลห้า อันว่าศีลห้าตรงนี้เนี่ยนะ เราก็ยังไม่รู้ได้ว่าศีลห้าเราเป็นอย่างไร มีความบกพร่องไหมมีความแข็งแรงหรือเปล่า กรรมบทสิบนี่แหละ นะเราจะช่วยสามารถพิจารณา นะในข้อศีล นะในบุญกุศลของเราได้ นะเพราะว่าเหตุนี้ นะเมื่อเราล่วงไปแล้วในกรรม ในทางกายทางวาจาและใจนี่ วิบากกรรมมันจะบังเกิดขึ้น นะที่จะตามให้ส่งผล เพราะนั้นเราควรพิจารณาอบรมจิตของเรา ให้ตั้งมั่น อยู่ในกุศล ในศีลในธรรม อะไรที่มันยังละไม่ได้ ก็เพียรละอะไรที่ละได้แล้ว ก็เพียรรักษาไว้ พึงระวังไว้ นะอย่าให้กุศลทั้งหลายที่เราได้ทำได้แล้วเนี่ย นะมันบกพร่องไป เมื่อเรารักษา กุศลที่เราทำได้แล้วเนี่ยไม่ให้บกพร่องมันก็จะเป็นกำลัง นะเป็นหิริเป็นโอตตัปปะ มีความยับยั้งชั่งใจ นะ ในกรรมนั้นได้ และส่วนที่ว่ายังละไม่ได้นี้ต้องทำอย่างไร นะ พึงพิจารณาเพ่งโทษในอารมณ์ของตัวเอง พยายามละระดับในอารมณ์ของตัวเองให้ได้ นี่แหละ กรรมเหล่านี้จะไม่มีใครช่วยใครได้ทั้งนั้น นั้นถ้าเรายังเพลิดเพลินนะหลงลืมตัว ลืมวันลืมคืน ลืมแก่ลืมเฒ่าลืมแก่ลืมตายลืมเจ็บเหล่านี้เนี่ย พวกนี้เนี่ย ที่จะตายก็ตายด้วยอะไรได้บ้าง ตายด้วยความสุขความเพลินตายด้วยขาดสติก็ดี เมื่อมีอากาศเนี่ยหนาวเย็นเหน็บอย่างนี้ เรียกว่าอากาศเนี่ยมันจะมีการหยุดหายใจแข็งตัวได้ทำให้เกิดริ่มเลือด มันแข็งตัวได้ เพราะฉะนั้นบุคคลใดที่มีภาวนาอยู่ในจิตนี่ ธาตุร่างกายจะมีการปรับธาตุสังขารให้มีความอบอุ่นในร่างกายอย่าลืมว่าธาตุของกายเรานี้อาศัยด้วยธาตุดิน น้ำลมไฟ นะ นั้นธาตุไฟเหล่านี้เนี่ยเมื่อมีความเย็นหรือหนาวหนาวเกินไปก็ดีเนี่ย ธาตุไฟตัวนี้จะไปทำอะไร อ่ามันมีธาตุไฟที่เผาผลาญร่างกายให้ทรุดโทรม ธาตุไฟให้ร่างกายมีความอบอุ่น ธาตุไฟที่เผาไหม้ คอยย่อยอาหาร สิ่งเหล่านี้เนี่ย เมื่อเรามีภาวนาอยู่ มันจะเกิดองค์ภาวนาเกิดความร้อนภายในเกิดความอบอุ่น เหมือนเราปิดบ้านปิดช่อง ไม่ให้อากาศภายนอกมันเข้ามามีอากาศอยู่ภายในมีความพอดี นะ ดังนั้นแล้วเนี่ยหลุมหลบภัยของเราคือองค์ภาวนา ถ้าเราให้อากาศภายนอกเข้ามานะ หนาวเกินไปเย็นเกินไปร้อนเกินไปก็ดีเนี่ย สภาพร่างกายของเรานั้นจะปรับสมดุลได้ยาก เพราะด้วยอำนาจของศีลของเรานี้มันก็ยังมีความบกพร่องอยู่ ดังนั้นเมื่อศีลเรายังไม่ตั้งมั่นแล้วเนี่ยมันมีภาวนาไว้อย่าได้ขาด เหมือนบุคคลจะมาเจริญภาวนาทำสมาธิเนี่ย เมื่อเราขาดองค์ภาวนาเมื่อไหร่นั่นเรียกซึ่งขาดสติ เมื่อเราไม่มีสติแล้วนะไม่มีทางที่จะไปลึกอะไรได้ทั้งนั้น นะเพราะนั้นเราก็ไม่สามารถจะมารักษา นะหรือสร้างกุศลความดีได้ ดังนั้นองค์ภาวนานี้เนี่ยให้มีอยู่ตลอดทุกขณะ จนจิตเนี่ยมันภาวนาของมันเอง นั่นเรียกว่านะสมาธิได้บังเกิดฌานได้บังเกิดแล้วเรียกว่าภาวนาเป็นแล้ว นะ เรียกว่าเดินเป็น นั่งเป็นยืนเป็นนอนเป็น เพราะไม่ว่าเราจะยืนเดินนั่งนอนอย่างไรแล้วเมื่อผู้ภาวนาเนี่ยภาวนาจนเป็นนิสัย นะ พอเป็นนิสัยมันก็เป็นวาสนาเป็นวาสนาแล้วมันก็เป็นบารมี นะมันก็จะติดแล้วตอนนี้จิตนั้นมันเป็นวิมุตติภาวนาจนจิตมันอิ่มมีปิตินั่นแหละ นะ มันก็ข้ามสมมติไปข้ามสมมติคืออะไรนะข้ามความฟุ้งซ่านรำคาญใจความเพลิดเพลินใจ นะเขาก็ไปถึงความปิติระงับอารมณ์ทั้งหลายได้ ดังนั้นเมื่อมีอารมณ์แล้วในความโทสะก็ดีโมหะก็ดีโลภะก็ดีอย่างใดอย่างหนึ่งก็ตามให้กำหนดรู้อารมณ์เหล่านั้นเมื่อกำหนดรู้แล้วนะอย่าไปเพลิดเพลินตามอารมณ์เหล่านั้น นะตามอกุศลกรรมทั้งหลายให้ดึงจิตมาตั้งมั่นอยู่ที่กุศลธรรมก็คือองค์ภาวนาอยู่ที่กายก็ดีนะอยู่ที่บทสวดมนต์บทใดบทหนึ่งก็ดีนะเราสวดบทมนต์ของครูอาจารย์อันใดครูบาอาจารย์นั้นก็ชื่อว่าเป็นองค์ตัวแทนรักษาเรียกว่าสังขานุสติได้อย่างหนึ่ง ให้เราหมั่นภาวนาบริกรรมไว้ อันว่าบริกรรมนั้นก็เป็นการบริหารจิตอย่างหนึ่งให้จิตเรามีกำลัง ทางกายถ้าเราไปออกกำลังกายให้กายเรามีกำลังแต่นั่นเป็นความสุขความเพลิดเพลินในทางโลกในทางธรรมเนี่ยก็คือให้มาบริหารจิตให้มาภาวนาจิตเพราะจิตเรามีการบริหาร แล้วเรียกเป็นการงานหรือกรรมฐานอย่างหนึ่งแล้วจิตจะมีที่ตั้งมั่นเมื่อจิตมันตั้งมั่นมีกำลังเหล่านี้มันจะเห็นเท่าทันในอารมณ์ของอกุศลหรือวิญญาณทั้งหลายที่มันยังไม่สงบ นะที่เราเคยไปล่วงละเมิดด้วยกายวาจาใจอย่างหนึ่งอย่างใดอย่างหนึ่งก็ดีเหล่านี้เนี่ยนะเมื่อเรามีความเท่าทันแล้วความสะดุ้งผวาความกลัวทั้งหลายมันจะระงับดับลงไป นั่นชื่อว่าจิตเราก็ถึงความสงบเข้าถึงกระแสธรรมเข้าถึงกระแสพระรัตนตรัยนั่นชื่อว่าเรามีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งเป็นสรณะ ถ้าเป็นได้อย่างนี้แล้ว นะเราจะอยู่ในที่ใดชัยภูมิใดที่ตั้งใดแล้วนะก็ชื่อว่าเป็นที่ที่หลุมหลบภัยที่ปลอดภัย ในขณะนั้นของตัวบุคคลนั้นนะ สองก็ชื่อว่าตัวบุคคลนั้นได้เข้าถึงในกระแสพระรัตนตรัยมีที่พึ่ง ตามเป็นชนะอย่างแท้จริงสามก็ชื่อว่าผู้นั้นมีสัญลักษณ์ นะ สัญลักษณ์ของความดี ดังนั้นฉันขอฝากไว้ตรงนี้ให้พิจารณา นะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้นะหรือกรรมใดก็ตามเนี่ยไม่มีใครจะช่วยใครได้ แม้แต่เราจะเห็น ว่าในขณะนั้นเขาจะเกิดเพศภัยก็ตาม เราก็ช่วยเขาไม่ได้ นะเพราะอะไรเพราะมนุษย์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตัวเอง นะมีกรรมเป็นทายาทมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ นะอันนี้ธรรมธาตุไหนที่มันจะไปรวมตัวกัน นะ มันก็ไปอยู่ในจำนวนบุคคลมาก เหมือนธรรมธาตุแต่บุคคลทั้งหลายที่มีศรัทธาในกุศลงามความดีที่เจริญในทางเดินแห่งมรรค บุคคลที่จะเดินทางมรรคนี่แหละบุคคลเหล่านี้นะในมรรควิถีนี้ที่จะสามารถแยกบุคคลออก นะ เป็นกุศล และธรรม แยกออกมาให้มารวมตัวให้ธรรมธาตุเหล่านั้นมีกำลังมีความเข้มแข็ง นะก็คือมรรค วิถีที่ได้มาเจริญศีลสมาธิภาวนานี่แหละ คราวนี้มรรคที่มันยังไม่แข็งแรง เพราะอินทรีย์ที่ยังไม่แข็งแรง แต่บารมีที่ว่าเนี่ยบารมีขั้นต่ำยังอ่อนอยู่ บารมีขั้นกลางไปแล้วก็ปรมัตถบารมีเนี่ย อันนี้บารมียังอ่อนอยู่นี้ตัวนี้แหละ นะที่น่ากลัว หมายถึงว่าเป็นโคที่ว่ายังไม่สามารถมีปัญญาพิจารณาในสิ่งต่างๆทั้งหลายได้พูดง่ายๆก็ยังมีวิบากกรรมแต่ที่วิบากกรรมนั้น จะให้ผลมาตัดรอนได้ นะ ดังนั้นแล้วเนี่ย พวกมรรควิถีตรงนี้ที่ศรัทธาไม่ตั้งมั่นแล้วตรงนี้แหละเพราะยังมีวิบากกรรมอยู่ ตัวนี้แหละที่ว่าธรรมชาติทั้งหลายจะนำบุคคลเหล่านี้ไป รวมสู่ นรกบ้างเปรตบ้าง สุรกายบ้างเนินวิสัยบ้างเหล่านี้ต้องระมัดระวังให้ดี เช่นว่าจะไปปรามาสครูบาอาจารย์ผู้ทรงศีลทรงฌานทรงธรรมทั้งหลาย สิ่งเหล่านี้เนี่ยกรรมจากวาจาเนี่ย แม้ว่าบุคคลเหล่านั้นเนี่ยนะ กระทำผิดจริงหรือเปล่าก็ตามหากว่าเป็นความผิดจริงแต่เรานั้นนะไปร่วมก็ชื่อว่าไปอยู่ในวิบากกรรมนั้น นะอยู่ในธรรมชาติเดียวกันอยู่ในเขาเรียกว่าอยู่ในร่างแหเดียวกัน ล้วนแต่มีวิบากกรรมทั้งนั้นนะชื่อเรียกว่าร่วมกันการกระทำความผิดก็ดีโดยตั้งใจไม่ตั้งใจก็ชื่อว่าเป็นกรรมทั้งนั้น นะ ดังนั้นแล้วก็ต้องระมัดระวังให้ดี นะ จงมีสติ นะ